ก็คือนารวยนาโนแม็กของเรานะครับ คือ ยานพาหนะก็ทำให้ ดีนะฮะทำให้การวิ่งไปวิ่งมาประหยัดน้ำมัน มากนะจากการที่เคยไปกลับตอนร้อย ร้อยกว่าบาทก็คือ ตอนช่วงนั้นก็น้ำมันก็ถูกนะ แต่ยังถึงร้อยกว่าบาท แต่ตอนนี้น้ำมันก็แพงขึ้น แต่ การไปกลับนั้นไม่ถึงร้อยครับไปกลับ ก็หกสิบกว่าบาทนะถ้าเราวิ่งช้าๆก็อยู่แค่หก สิบกว่าบาทสี่สิบหกสิบครับ แต่ถ้าวิ่งเร็วๆหน่อยก็ ก็ไม่เกินเจ็ดสิบบาท ถ้าคือแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปกลับอย่างเดียวบางที แวะตรงนู้นบ้างครับเลยไปตรงนี้นิดนึงก็ก็ ไม่เคยไม่เคยถึงร้อยนะครับ จากการที่ ได้ใช้นาโนแม็กของเราเข้า มาใช้ที่รถของเรานั้น ก็ไม่เคยถึงร้อยสักทีนะครับ ถ้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้ได้หมดครับ ใครที่ไม่เคยก็ลองดูได้นะครับก็ มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยของเจ๊หมูก็เช่นกันนะ ตอนที่ยังไม่ได้ใช้กระทืบไปเถอะนะ คือแต่ก่อนจะพูดกันว่า กระทืบเท่าอายุนะถึงจะติด แต่ พอได้นาโนแม็กมาใส่ไว้ กระทืบทีเดียวติดทืบทีเดียวติดจนเจ๊หมูบอก เออไม่ให้ใครละตอนแรกอะ ลูกเขาขอเขาก็จะยกให้แล้วพอ เอานานาโนแม็กของเราไปใส่ไว้ กระทืบเดียวติดเจ๊หมูบอกว่าไม่ให้แล้วเอาเอาไว้ใช้เองดีกว่าครับก็ขอจบการบรรยายแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ